สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ I CARE U PHONE TV นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะแนะนำวิดีโอ เกี่ยวกับเกม Stone Age Begins นะครับ นั่นก็คือตัว Monster Dino ที่เราควรจะมีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ตัว 4 ดาวตัวแรกที่เราสามารถเลือกได้นะครับ สำหรับ ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็บางท่านอาจจะไม่เห็นไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ผมว่า สำหรับผมเนี่ยใช้พวกนี้ได้ดีนะครับ ก็คือตัวนี้ฮะ King Bookie ครับ ตัวแรกเลยครับสำหรับตัวแทงนะครับ มันเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ต้นจนจบเกมเลยอะไปจนด่านสุดท้ายก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าทักษะมันเนี่ยดีนะครับ ก็คือทักษะแรกนะครับ มันจะ ใช้ทักษะเพื่อเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองนะครับ2รอบ แล้วเมื่อถูกโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 37 อันนี้นี่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตาม skill มันขึ้นมานะครับ ก็คือ 37% เนี่ยตอบโต้นะครับ 102.7% ของพลังโจมตีนะครับ โดน 3 ตัว แต่ถ้ามีตัวเดียวมันก็กัด 3 ทีนะครับ แล้วก็เวลาใช้แล้วเนี่ยมันจะยั่วยุให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยมาโจมตีที่มันนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ skill ที่ 4 ก็เป็นอันนี้ดีสุดคือเวลามันจบแมตช์แล้วเนี่ยมันสามารถที่ เพิ่มเลือดให้กับตัวเองหรือว่าเพื่อนได้นะครับ เราสามารถดูขีดได้นะครับ พอนี่ 6 ดาวแล้วครับ ถ้าทำมีโอกาสทำจนถึง 6 ดาวก็นี่ฮะ มีโอกาส 69% เลยครับ 70% เลยแหละว่าง่ายๆ เพิ่มเลือดนะครับ 108.5 ของพลังโจมตีนะครับแต่ถ้าเกิดเป้าหมายนั้นเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันฟื้นฟูไปถึง 138.5 เลย แต่ถ้าเกิดมันอยู่ใน สถานะตัวสำรองเนี่ยก็มันก็จะไม่แสดงนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ครับฮอกกอนครับ อันนี้สำหรับสาย pvp นะครับ สายต่อสู้ควรจะมีนะครับ เพราะมันกวนตีนมากครับ มันสามารถพาคู่ต่อสู้วิ่งออกไปจาก การที่สู้กันอยู่นะครับ แต่ว่าเรามันก็กลับมาก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ skill ต่างๆนะครับ มันก็โอเคมากฮะ ดูครับตามพวกนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ว่าพลังโจมตีในทีมทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถ เพิ่มพลังโจมตีได้ถึง2รอบนะครับ ควรจะมีนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ฮะโบบิทครับ โบบิทนี่เป็นตัวที่โจมตีแบบวงกว้างนะครับ skill มันเนี่ยสามารถยิงโดนหลายตัวนะครับก็คือทุกตัวของ ศัตรูได้เลยนะครับ แล้วก็ skill มันแข็งแกร่งด้วยนะครับ แล้วก็พลังป้องกันหรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็ สูงมากนะครับ แล้วก็รวมถึง พวก skill มันจะมี skill พิเศษที่เวลาโจมตีแล้วเนี่ยอาจจะโจมตีไปที่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าฟื้นพลังชีวิตของเรา 40% ด้วยนะครับ อันนี้คือแค่เลเวล 30 นะครับ ถ้าดูที่เลเวลสูงสุดเลย ก็คือ 40% เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์มากขึ้น โอเค ส่วนพวกตัว4ดาวนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นพวก กูลฟูนะครับ หรือว่าโลเกอร์โบเก้อะไรพวกนี้ครับ โบเก้นี่ก็โอเคครับคือเกมนี้เนี่ยธาตุไฟเนี่ยโจมตีหนักสุดนะครับธาตุน้ำน่าจะเลือดเยอะสุด แล้วก็ธาตุดินพลังป้องกันเยอะนะครับ ส่วนธาตุลมก็คือไวสุด แนะนำอย่างพวกตัว พวกนี้ฮะ มันจะเสริมพลังของพลังโจมตีของธาตุเดียวๆกันนั่นแหละ แล้วก็ skill มันเนี่ยโอเคด้วยนะครับ เวลาโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะโจมตีพวกธาตุที่เหมือนกันนะครับ อย่างสมมติว่าเราไปเจอทีมลมตัวนี้เนี่ยเวลาโจมตี skill ไปแล้วเนี่ยมันจะโจมตีศัตรูทั้งหมดที่ธาตุลมเป็นหลักด้วยนะครับ ก็คือจะไปโจมตีตัวอื่นที่เป็นธาตุลมด้วย แต่ถ้าเป็นธาตุอื่นเนี่ยก็จะ มีพลังหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยลงนะครับ ก็คือมีโอกาส 27% นะครับ นี่นะครับ ก็มีเนี่ยฮะพวกตัวโบเก้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาเป็นพวกตัวเนี่ยฮะฟูครับ พวกเดดฟูเบสฟูคาฟูหรือว่านอฟูนะครับ อย่างไอตัวนี้พวกสกุลฟูเนี่ยมันจะมี skill สุดท้ายที่แบบว่า เวลาเรา โจมตีศัตรูของไปแล้วเนี่ย แล้วมันตายเนี่ย ค่าความเสียหาย อีก 119% เนี่ย มันก็จะโจมตีไปที่โดนตัวอื่นๆนะครับ ก็คล้ายๆแบบพอตายแล้วกลายเป็นระเบิดไปโดนตัวอื่นๆนั่นเองนะครับ ก็จะช่วยให้ผ่านด่านได้เร็วขึ้นนะครับ เคลียร์ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นๆก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ถ้าตอนแรกเลือกก็อาจจะเลือกพวกเนี้ยฮะ พวกสีดาวก็พวกนี้ฮะ พวกคาฟูเบฟูเดสฟูนะครับ เพราะว่า เรามีโอกาสเลือกได้อยู่แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นตัวที่แนะนำแรกๆนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่างไอ้พวกตัว
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
วิธีการ เพิ่ม เลเวลนะครับ ของตัวละคร ไดโนเสาร์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับอันนี้วิธีเพิ่มดาวนะครับ ก็คือการใช้วิวัฒนาการนะครับ เราจะเพิ่มดาวจาก2ดาวเป็น3ดาวเนี่ย ก็สามารถเอาตัวละครนะครับ ตัวอื่นๆอย่างนี้ผมเอาตัวนี้เลยตัวไฟมาเลยนะครับ ตัวมันเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเป็นตัวอื่นครับ ถ้าเป็นตัวแบบเดียวกัน หมายถึงว่า ธาตุเดียวกันมันจะเพิ่มอีก 1.5 เท่านะครับ ไอ้พวกนี้จะเป็นสำหรับวิวัฒนาการอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาใช้งานได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เพิ่มเห็นไหมฮะ อันนี้ 240% แล้วก็เป็น4ดาวแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเลเวลก็จะเพิ่มมาเป็นบวก20 เลยนะครับ โอเค ผมวิวัฒนาการให้ดูนะครับ อัพเป็นเลเวล4ให้ได้สูงสุดที่ 40 เลยนะครับ เดี๋ยวดูวิวัฒนาการแล้วก็มีค่าก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับอัตราการเติบโตก็จะเพิ่มขึ้น โอเค เดี๋ยวผมขอ กดอัพเลเวลให้ดูนะครับ การอัพเลเวลเนี่ย นอกจากการตะลุยด่านแล้ว สามารถใช้หญ้านะครับเพื่ออัพเลเวลได้นะครับ ก็หญ้าพวกนี้เนี่ยก็ได้มาจากการตะลุยด่านบ้างหรือว่าลงกองกำลังนะครับหญ้า ก็เดี๋ยวผมอัพตัวนี้สัก 40 เลยแล้วกัน ให้เต็มไปเลยนะครับ โอ้สงสัยจะไม่พอนะครับพอดี 40 สูงสุดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเลเวลอแล้วก็วิธีการ เรียนทักษะนะครับ ก็สามารถกดเรียน นะครับ มันจะปกติได้มามันจะมีแค่อันแรกเดียวเห็นไหมก็สามารถกดเรียนรู้ได้ครับทักษะ อันนี้ก็จะมีบอกว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ตอนเรียนรู้ใช้เงินเท่าไหร่ อันนี้ผมสร้างตัวมาสำหรับ PVP นะครับ ได้ทักษะมาแล้วคุณต้องใช้เงินนะครับ ในการอัพเลเวลนะครับ โดยเลเวลเนี่ยมันจะไม่เกินเลเวลสูงสุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครที่แนะนำนะครับ แรกๆนะครับ สามารถใช้งานได้จนถึงจบเกมแหละผมว่านะ ก็คือผจญภัยได้ยาวๆเลย โอเคครับ สวัสดีครับ ถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ